สวัสดีครับแฟนๆ E-League Thailand ทุกท่านครับขอพาทุกท่านไปพบกับ HIGHLIGHTS คู่ระหว่าง บี จี ปทุมครับพบกับทางด้านของ พี ที ประจวบครับผม ทางด้านของ บี จี ปทุมครับเสื้อสีฟ้านะฮะในทางส่วนของ พี ที ประจวบที่เสื้อสีส้มนะฮะ เกมมาถึงนี่ บี จี ปทุมได้บุกมาก่อนครับชิดชนกครับไหลมาเดนเนียลโตตีครับดวลกับบาสนาโอ้โหบาสนาเหลี่ยมดีกว่าครับเราจ่ายใจมาเพื่อทำบอลเสียครับพีทีประจวบครับแล้วแทงตามช่องมาสวยมากแล้วซีโรดโอ้โหยิงเกือบแซงหน้านายทวารของพีทีประจวบครับ โอบาด้าอุตส่าห์ไปขโมยมาได้แต่เพื่อนทำบอลเสียแล้วดูเดนเนียลโตตีแกฮะจ่ายมาสวยมากแล้วซีโรดฉัตรทองโอ้โห เกือบเกือบแสกผ่านหน้าไปครับบุกกันต่อครับสำหรับ บี จี ปทุมครับมาอีกแล้วครับเดนเนียลโตตีครับฝากไปชิดชนกไหลต่อบาซิโรดเอาเดี๋ยวไปติดแล้วชิดชนกได้ยิงไกลมาก็ติดเซฟอีกอยู่ดีครับ โอ้ยังไม่ได้ประตูขึ้นนำครับ บี จี ประทุมครับ ดูครับให้มาแล้วโอ้โหซิโรดฉัตรทองแกไปทำบอลลั่นครับยังดีที่มีชิดชนกครับยืนอยู่รอตรงนั้นครับก็เลยได้ส่งแถวสองไปยังไม่ได้ประตูแล้วเตะเตะมุมเข้ามาครับ เปิดแต่มุมว่ามงชงตั้งไปแล้วทะลักมาที่โตตีเอาเรียบร้อยครับ ขึ้นนำไปก่อนครับ บี จี ประทุมครับได้ประตูจากแดเนียลโตติคนนี้ครับ โอ้เป็นลูกสูตรครับลูกสูตรลูกเตะมุมของ บี จี ปทุมฮะ วางบอลมาที่เสาสองครับเสาไกลแล้วโบงชงตั้งมาด้านในครับเลยทะลักมาถึงที่แดเนียลโตติยิงเข้าไป แม้ว่าวิถีบอลเนี่ยมันจะไปตรงตัวผู้รักษาประตูของพีทีประจวบนะฮะแต่ด้วยความแรงครับคุณผู้ชมฮะ ด้วยความแรงครับดูครับปัดไม่ออกฮะ ขึ้นนำไปเลยครับ บี จี ปทุมครับแล้วโอ้โหพีทีประจวบครับ บุกขึ้นมาแล้วสวยมากครับแล้วยิงโอ้ไม่ไม่ผ่านเซฟครับ โอ้ไม่ผ่านเซฟโอ้เดียวอุตส่าห์ไปดักได้ตรงกลางครับเกือบได้ประตูตีเสมอแล้วดูครับโอ้ชอบการจ่ายจังหวะนี้มากตัดหลังครับหลังหักไปเลยฮะ โอ้ my god โอ้เกือบสวยถ้าเข้าเป็นประตูที่สวยมากๆครับแล้วพีที บี จี ปทุมครับ บี จี ปทุมบุกขึ้นมาโอ้แล้วยิงมาติดเซฟแล้วเอาซ้ำเจ้าจอแบบนี้ไม่เหลือครับชิดชนกครับ ไหลครับโอ้โหสองประตูต่อศูนย์ครับ อูจ่าจะได้ประตูตีเสมอครับพีทีประจวบ กลายเป็นโดนครับ อุตส่าห์เซฟได้แล้วนะช็อตแรกครับแต่ว่ามันไม่พ้นเขตอันตรายครับคุณผู้ชมครับดูครับแดเนียลโตตีอีกแล้วครับยิงหักข้อมาแล้วปัดมาเข้าทางชิดชนกครับจมูกแกไวดีเหลือเกินครับ วิ่งไปขโมยบอลแล้วก็ชาร์จจ่อๆไปครับแปะจ่อๆแบบนี้ไม่เหลืออยู่แล้วครับ โอ้พลิกมาแล้วโอแดเนียลโตติมาช่วยในจังหวะสอง คนแรกที่พลิกเหมือนจะเป็นทางด้านของซีโร่นะฮะสามประสานอีกแล้วครับเกมรุกของ บี จี ซีโร่ฉัตรทองเอามาเข้าเข้าทางของเจโรบสามเผาเดียวแต่ลงสวยมาแล้วยิงเข้าไปนิ่มๆเลยครับ โอ้โหสามประตูต่อศูนย์ครับไปกันใหญ่ครับจากบอลยาว จากฝั่งของผู้รักษาประตูนู่นเลยครับพวกเราเช็ดตั้งต่อมาถึงที่เจนรบสำเภาดีแล้วดูความนิ่งของแกซะก่อน เนี่ยเวียดแย่งมงมาเอาแล้วเหมือนเป็นการมงของแนวรับของพีทีประจวบเองนั่นแหละฮะ กลายเป็นโมงเช็ดไปเจนรบเลยฮะกลายเป็นสวยไปเลยฮะแล้วเจนรบครับของมาอยู่ทางด้านขวาครับ ฝ่ามาแดเนียลโตติครับโตติคืนไปเจนรบสำเภาดียิงด้วยซ้ายโอ้โห แม่ประตูที่สี่ของบีจีปทุมยังไม่มาครับ ชาววัดวีรชาติเตะมุมเข้ามาวิกเตอร์ให้ว่าเจนรบโอ้โห มันต้องจ่อขนาดไหนถึงจะเข้าครับเนี่ยโอ้ยิงด้วยซ้ายหักโค้งมากไปนิดนึงฮะไม่ได้ครับ แล้วบีจีปทุมครับโอ้โหไม่พอแค่นั้นครับหลุดไปอีกแล้วครับเดนเนียลโตติหลุดหลุดมาแล้วเล็งแล้วยิงโอ้โหติดติดบล็อกอีก อุทั้งผู้รักษาประตูทั้งแนวรับของพีทีประจวบที่ช่วยกันแบบสุดๆแล้วครับ ประตูที่สี่บีจีปทุมยังไม่มาครับ ยังคงสามประตูต่อศูนย์อยู่ครับคุณผู้ชมครับ อินเกโซเอาเสียบอลครับยังบอลมาได้ครับพีทีประจวบแต่ก็เท่านั้นครับจบเก้าสิบนาทีครับบีจีปทุมก็ชนะไปก่อนเกมแรกครับสามประตูต่อศูนย์ครับขึ้นนำหนึ่งต่อศูนย์เกมนะครับผม มาต่อกันที่เกมที่สองครับ ถ้าบีจีปทุมชนะได้อีกหนึ่งเกมเนี่ยพวกเขาก็จะลุเข้ารอบต่อไปทันทีนะครับ ในทางกลับกันเนี่ยพีทีประจวบต้องชนะนะครับไม่มีทางเลือกเลยฮะหลังพิงฝาครับต้องชนะเท่านั้นเพื่อที่จะไปสู้ต่อในเกมที่สามครับให้ให้มาแล้วโอ้โหสวยมากก็ได้มีสับด้วยซ้ายโอ้โห มีโอกาสสับไกลยิงด้วยซ้ายนี่เกือบเสียบเสาอยู่เหมือนกันครับ ต้องชมผู้รักษาประตูของบีจีปทุมครับที่ยังไวครับ บินปัดออกมาได้ทันฮะ แล้วบีจีปทุมครับขอบุกคืนบ้างครับเอาสีโรดอีกแล้วตัวแสบเลยคนนี้ยิงมาติดเซฟโอ้โห รถถังฝั่งทนครับ พีทีประจวบครับ ให้มาที่ภูริทัศน์เอาย้อนย้อนมาไม่ดีครับเดียวโก้ดักมาได้สวยครับเราให้มาที่ซีโร่ฉัตรทองข้ามลงมาอุ้ยเอาแล้วครับติดเครื่องครับรถถังฝั่งทนซีโร่ฉัตรทองหลุดมาแล้วหลุดมาแล้วแล้วให้มาดิโอโก้จอจอเรียบร้อยสิครับ โอ้โหหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับจากเกม counter attack สวนขึ้นมาของบีจีปทุมครับ โอ้ต้องบอกว่าเป็นความผิดพลาดของประจวบที่ไปจ่ายบอลเสียกลางสนามแล้วโดนตัดตัดบอลมาแล้วดูความเร็วของซีโร่ครับ ถวายพาเดียโก้แล้วแต่งด้วยซ้ายก่อนถึงจังหวะบอลลอยมานิดนึงแล้วแกหวดเข้าเลยครับ ยิงจ่อๆแบบนี้อย่างกะจะฆ่าจะแกงกันเลยฮะยิงแรงเหลือเกินครับดูครับ เสียบเสาแรกเข้าไป บีจีปทุมหลังจากได้ประตูขึ้นดาวนี้พวกเขาบุกอีกแล้วครับเนี่ย ครองบอลอยู่ครับแล้วให้บาซิโรดซิโรดไหลตามช่องมาเดียวโกอีกแล้วล่ะครับเดียวโอ้โห สองประตูต่อศูนย์ไปเลยครับเดียวโกหลุยส์ซานโต้คนเดิมครับ มาคนเดียวสองประตู โอ้เหลือร้ายครับ ดิโอโก้หลุยส์ซานโต้ประสานกันกับทางด้านของ ซิโรดอีกแล้วครับ เนี่ยซิโรดแล้วดูครับแกจ่ายตัด ผ่านแนวรับของพีทีประจวบสองคนบอลทะลักมาถึงเดียโก้แบบนี้ โอ้แกมีความคมอยู่แล้วครับระดับดรีกีดรีกีดาวซันโวไทยลีกครับไม่พลาดอยู่แล้วครับ แล้วบีจีปทุมมาอีกแล้วซีโรดโอ้เอาไม่อยู่จริงครับแนวรับพีทีประจวบครับซีโรดดึงจังหวะเอาไม่ดีเอาแต่บอลยังมาเข้าทางโอ้สุดท้ายก็ ไปมีจังหวะฟาวกันไปนะฮะ โอ้ต้องต้องบอกว่าค่อนข้างที่จะสร้างความปั่นป่วนให้เกมรับพีทีประจวบเป็นอย่างมากครับซีโรดเอาแล้วเจนรบสำเภาดีครับหายมาซีโรดซีโรดแทงมาเดียวโกอีกแล้วหลุดมาเดียวโกจิ้มเข้าไปไม่เหลือครับ สามประตูต่อศูนย์ไปเลยแล้วเป็น คนเดิมครับเดียวโก้เหมาเดียวสามประตูในทางด้านของคนแอสซิสต์ก็เป็นคนเดิมครับ ซีโรดกับเดียวโก้ สามประตูอีกคนสามแอสซิสต์ โอ้โหสองแฮตทริกในเกมเดียวครับ แฮตทริกเรื่องประตูและแฮตทริกเรื่องแอสซิสต์ครับ คู่หูนรกแตกชัดๆเลยฮะโอ้โหหลุดมาไม่เหลืออยู่แล้วครับจุดกระชากลากถูไงก็หยุดไม่อยู่ครับแนวรับของพีทีประจวบ สามศูนย์อีกแล้วเหมือนในเกมแรกเลยครับเอาอาจจะไม่ไม่หยุดแค่เท่านั้นแล้วดูความความโบความพลิ้วโยกเป็นงูแล้วเดียวโกอีกแล้วโอ้โหประตูที่สี่ไม่มาครับ โอบีจีปทุม ดูความความพลิ้วโยกแบบงูงูโอ้โหโยกโยกมาโยกให้มันหลุดโลกครับหลายบางที่เดียวโก้เนี่ยก็เกือบที่จะตอบแทนความพลิ้วของเจนรบได้ฮะเราแต่แต่มุมมาโบงโอ้โหชนคานเหรอครับน่ะ ประตูที่สี่ยังไม่มาอีกครับโอ้โหแล้วจบจบเก้าสิบนาทีไปเกมเกมที่สองครับบีจีปทุมก็เอาชนะไปได้สามประตูต่อศูนย์ครับติดตามความมันแบบนี้ได้ที่ Facebook และ YouTube E-League Thailand อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe กันด้วยนะครับ